ทำดีๆเดี๋ยวตก
มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย
มาเที่ยว
มาใส่อะไรไว้เนี่ย
มาอยู่
มาดูดิ
ง่าย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยนะครับ ซึ่ง ไอตัวนี้ครับเนี่ยครับ มันป่วยครับ มันเป็นไข้มา 3-4 วันไม่ยอมหายนะครับ เนี่ยคนเฝ้าครับไม่ได้หลับไม่นอนนะครับเช็ดตัวให้มันทั้งคืนนะครับ ไข้เกือบ40นะครับ เป็นมา2 วันนะครับวันนี้เป็นวันที่ 3แล้วนะครับ เลยพามานอนโรงพยาบาล หวังว่ามันคงจะหายแล้วนะครับ แต่ดูจากอาการแล้ว ไม่น่าเป็นนานนะครับ
ฮะ แล้วโอตีนะ
หมดไปแล้วครับ ไหนขอดูอันนี้หน่อย ไหนโชว์หน่อยดิ มันโดนเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดไปตรวจนะครับแล้วก็ฝังเข็มนะครับ วันนี้น่าจะรอดตายแล้วนะครับ ไข้หวัด 2012 เตียงนอนทั้งวันนะครับ
คือมิ้ง